สวัสดีครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาแนะนำคู่มือการดูละครปัญญาชนก้นครัวกันนะครับผม
ดูละครเรื่อง ใช่ ค่ะ
มีอะไรบ้างน้องคิม
อ่ะอันดับแรกนะคะก็คือให้ซื้อหมอนไว้เยอะๆ หรือว่าเอาหมอนมาวางไว้รอบตัวดีกว่าค่ะ
ทำไมล่ะทำไมล่ะ
เพราะว่าคุณจะต้องจิกหมอนนะคะแต่ระวังขาดนะคะ อืม
อ่า อย่างที่สองนะครับ
ใช่ค่ะ
เตรียมครีมกันหน้าเหี่ยวได้เลยนะครับ เพราะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยทำให้คุณยิ้มไม่หุบ เพราะฉะนั้นต้องทาไว้ก่อนนอนทุกคืนศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม
เดี๋ยวน่าจะเหี่ยวกันนะคะ
<laughs> ใช่มีอะไรอีก
อ่าค่ะ อันดับสามนะคะ อธิบายให้ครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องของคุณรู้นะคะ ว่าคุณไม่ได้เป็นบ้า ยังไม่บ้า
อ่า
ถ้าคุณนั่งอยู่แล้วก็ดูนะคะ แล้วก็ยิ้มไป
แล้วก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะนะครับผม
ยิ้มอยู่คนเดียวหัวเราะอยู่คนเดียวค่ะก็ยังไม่บ้านะคะ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าอิน
อ่า อินอ่า
อ่า
ต่อไปนะครับ เครื่องมือโซเชียลมีเดียเนี่ยต้องพร้อมติดมือไว้ตลอดเลยนะ เพราะว่าคุณจะได้แบบเมาส์กับเพื่อนคุณได้มันๆแบบเต็มที่แบบออนไลน์สดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับผม
อ่าอ๋อใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็สำหรับสาวๆนะคะ ที่ชอบกรี๊ดเวลาแบบล้มทับจมูกชนกันอะไรอย่างเงี้ยกรี๊ดระวังเสียงจะแหบนะคะ ก็ให้เตรียมน้ำผึ้งมะนาวไว้ค่ะเผื่อเสียงจะแหบค่ะ
ครับผมต่อไปนะครับ คนชราสตรีมีครรภ์ควรเตรียมยาและเบอร์แพทย์ไว้ใกล้ตัวนะครับ เนื่องจากการดูละครจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้หัวใจวายได้นะครับผม
เหรอ
<laughs> เพราะว่าก็จะอินไงอย่างที่บอกก็จะอินไปกับละครแล้วก็หัวใจจะเต้นแรงตึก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 ก็นั่นแหละครับก็เตรียมตัวไว้ทุกข้อเนี่ยมีประโยชน์สำหรับคุณจริงๆครับผม
อ่า ใช่ ค่ะ อืมต้องระวัง ค่ะค่ะสุดท้ายนะคะยังไงก็ ให้เตรียมตัวเข้านอนนอนหลับฝันดีนะคะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดี